ดเกิดเป็นกาย สมกับเป็นชาย เชื้อชาติ จอมธานี พระมีอำนาจ สมกับเป็นราชสีห์ เป็นเชื้อพระวงศ์ ที่ส่งมา ปกครองหงสา วดี
ฟ้าคำรณ จอมราช ประทับบนอาสนะ เป็นทายาท ขัตติยะ อยู่รวมกับพระ เจ้าพี่ ทั้งตำแหน่ง และศักดินา สูงด้วยบุญบารมี
เชิญชวนน้อง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
นับตั้งแต่ผืนแผ่นดินหงสา ได้นำตัวขุนพลอารยัน โดยที่เรา ได้ให้แต่งงานกับพระเจ้าพี่ฟ้าอุมา ซึ่งตอนนี้คงจะมีความสุข แต่สิ่งอื่นใด เมื่อได้ตัว ยอดขุนพลอารยันมาแบบเป็นๆมันช่างทำให้ตัวเรา และชาวหงสาวดี ได้อุ่นใจ ว่าจะไม่มีผืนแผ่นดินใด ที่จะคิดแข็งข้อกับผืนแผ่นดินหงสาของข้าพเจ้า
ขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับพระเอกปุ่มทองคำนะฮะพระเอกฟรีสไตล์ น้องไอซ์อนันต์นะครับ นี่คือความรักความเมตตาของท่านผู้ชมนะครับที่มอบให้กับศิลปินของเราร่วมด้วย
ถึงแม้ก่อนหน้านี้ จะเคยได้ให้สัญญา กับผาธมินเอาไว้
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้กองทัพของผาทมิฬ ยกทัพเข้าสู่เขตของหงสาวดีแล้วพระเจ้าค่ะ
ฟ้าคำรณ
เสด็จพี่ เสด็จพี่จะทำเช่นไรพระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้เราต้องไปเจรจา ถ้าแม้เจรจากันไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องสู้กับผาธมิน
ต้องระวังตัวให้ดีนะเสด็จพี่
ยังไงซะผาธมินก็เป็นเพื่อนพี่
สั่งให้เร่งเรื่อง เร่งเลื่อนเคลื่อนกองทัพ ลีพลจรหนัก อา ย อาวุธแน่น หอกดาบแขนเงา
ดีมากน้อง
เก่าทัน เข้าประจันประจามิตรเออ อย่าคิดเกรง
เดี๋ยวพี่จะไปเจรจา
รีบไปเถอะเสด็จพี่
ไป
เอา